สวัสดีครับ ผมหมอให้ ให้ วันนี้ผมหมอให้ ไม่ได้มาทำนายดวงนะครับ แต่จะมาบอกเคล็ดลับ การหยุดสิวสำหรับคนที่ชอบเป็นสิว โดยเฉพาะสิวหัวช้าง สิวหัวช้างไม่ใช่สิวเซียน จะเป็นสิวที่มีการอักเสบ และมีหัวเป็นหนอง แต่ไม่ใหญ่ขนาดฝี วันนี้ผมจะเอาเคล็ดลับดีๆมาฝาก ว่าจะหยุดสิวเหล่านั้นได้ยังไงนะครับ จริงๆแล้วไม่ต้องเสียตังค์เยอะไปหาหมอหรือทานยาอะไรเลย สมุนไพรพื้นบ้านหรือสิ่งดีๆพื้นบ้านของไทยเราเนี่ยแหละ หยุดมันได้ชะงักนักนะครับ ผมขอแนะนำเลย ถ้าสิวหัวช้าง เวลาใครเป็นบริเวณไหน เริ่มจับและเริ่มเจ็บๆ เริ่มเจ็บๆแต่ยังไม่มีหัวหนอง นั่นแหละครับ จังหวะที่จะหยุดมันได้ดีที่สุด อย่าปล่อยให้ขึ้นหนองนะครับ ถ้าขึ้นหนองจะหยุดยาก เมื่อคุณเริ่มจับตรงไหน มีตุ่มบนผิวหน้าแล้วรู้สึกเจ็บๆ นั่นแหละสิวหัวช้างกำลังจะมา วิธีหยุดที่จะบอกมีอยู่สองสิ่งด้วยกัน ผสมกันและสามารถหยุดมันได้ นั่นคือสมุนไพรไทยพื้นบ้าน ได้แก่ หนึ่ง มะนาวครับ มะนาวบ้านๆในตู้เย็นของเราเนี่ยแหละ และสอง แอนแอนอันนี้คือดินสอพองครับ ดินสอพองที่เราใช้เล่นน้ำปะแป้งกันตอนสงกรานต์นั่นแหละครับ ทีนี้จะหยุดมันได้ยังไง สิวหัวช้าง ก็อย่างที่บอก ถ้าบริเวณไหนเริ่มกดแล้วเจ็บๆ ก็ให้คุณฝานมะนาวชิ้นเล็กขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ฝานผมฝานเรียบร้อยแล้ว สอง หยิบดินสอพองขึ้นมาเม็ดหนึ่ง แล้วก็บีบมันออก ไม่ต้องเยอะครับ สัดส่วนให้พอดีพอดีนะครับ ไม่ต้องเยอะเลย หรือถ้าใครขี้เกียจบีบหรือหาดินสอพองแบบนี้ไม่ได้ ที่เซเว่นก็มีดินสอพองแบบผงบดละเอียด อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับ เพราะผมเคยซื้อมาใช้มาก่อน เป็นดินสอพองที่บดแล้ว เราก็หยิบมาประมาณหยิบมือหนึ่งก็พอ แล้วจากนั้นก็เอาเจ้ามะนาวเนี่ยแหละครับ มะนาวฝาน ที่เราฝานไว้เมื่อกี้แหละ บีบลงไปกับดินสอพองครับ พอประมาณ ให้มันเหลวๆ เหนียวๆ ไม่เอาแบบเหลวโจ๊กนะครับ เอาพอเหนียว มะนาวกับดินสอพองเนี่ยแหละ เป็นยาชั้นดีในการหยุดสิวอักเสบ หรือที่เราเรียกว่าสิวหัวช้างหัวหนองนะครับ เติมไปอีกนิดนึง สังเกตเพื่อนๆสังเกตดู มันจะเริ่มวนๆและเริ่มเหนียวๆ นั่นแหละครับ วิธีทำก็ง่ายๆ เมื่อเราผสมดินสอพองกับน้ำมะนาวได้แล้ว ได้อย่างนี้แล้ว สมมุติว่าเราเป็นสิวที่ตรงนี้ น่าจุดไว้กลางหน้าผาก สิวหัวช้าง เราเริ่มจับมาแล้วเริ่มเจ็บๆ เหมือนจะมีหัวหัวหนองขึ้น แต่ยังไม่เห็นหัวหนองนะครับ ต้องยังไม่เห็นหัวหนองนะครับ เราก็เอาดินสอพองกับน้ำมะนาวที่ผสมกัน เหนียวๆเนี่ยแหละ ป้ายเข้าไป ป้ายเข้าไป วนนิดหน่อย ป้ายเข้าไป แต้มเข้าไปแบบนี้แหละครับ แต้มไว้ เช้า หนึ่งครั้ง เย็นก่อนนอน หนึ่ง อีกหนึ่งครั้ง แต้มไว้นั้นไม่ต้องไปทำอะไรครับ มันอาจจะแตกเปราะก็ปล่อยมันหลุดไป ทำวันละสองครั้ง ไม่เกินสองวัน ยุบหายหัวหนองไม่ขึ้น แต่ต้องบอกก่อนนะครับ สิวหัวช้างนะครับ ไม่ใช่ฝี เพราะฝีมันอาจจะใหญ่ไปเกินกว่าที่การจะหยุดมันด้วยมะนาวแล้วก็ดินสอพอง นี่นะครับ สมุนไพรไทยบ้านๆ ที่เราสามารถมาใช้รักษาสิวได้โดยที่ไม่ต้องไปหาหมอสิว หรือกินยาสิวในราคาแพงนะครับ มะนาว กับดินสอพอง ผสมผสมคนกัน ป้ายที่สิวเช้าเย็นวันละสองครั้ง สิวหัวช้างจะฝ่อ และก็ยุบไปเองภายในสองวันทำการนะครับ และนี่คือเคล็ดลับดีๆ ที่ผมหมอให้เอามาบอกสำหรับการหยุดสิวหัวช้าง อย่างที่บอกครับ ผมตั้งชื่อช่องว่าหมอให้โฮโร and more giving หมายความว่าผมจะไม่ได้ดูดวงอย่างเดียว แต่เวลามีเคล็ดลับอะไรดีๆ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับสมุนไพรไทย หรือตำราโบราณอะไร นอกจากเรื่องโหราศาสตร์หรือเรื่องดวงแล้ว ผมจะมาฝากเพื่อนๆ หรือฝากคุณผู้ชม ให้ได้ลองใช้กัน สูตรนี้น้ำมะนาวดินสอพอง ผมใช้มาตั้งแต่หนุ่มๆครับ ได้ผลจริงๆ ถึงได้มาแนะนำบอกกัน อีกอย่างหนึ่งคือราคาถูกไม่แพง หยุดสิวหัวช้างหรือสิวอักเสบที่กำลังจะขึ้นได้ชะงัด อย่าลืมครับ ผสมทาเช้าเย็น สองครั้ง อย่างน้อย สองวัน สิวหัวช้างหยุดแน่ ผมหมอให้ขอเคาะ เคาะ เคาะ หยุดสิวหัวช้างกันครับ หมอให้ขอไปก่อนนะครับ ให้